ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเดินทางกลับจากการเยือนสหราชอาณาจักรถึงการชุมนุมว่าต้องอยู่ในขอบเขตและเป็นไปด้วยความสงบการแก้ไขปัญหาทุกอย่างต้องใช้กลไกรัฐสภาส่วนจะมีการใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงในการดูแลการชุมนุมหรือไม่ต้องติดตามสถานการณ์ซึ่งหากสถานการณ์ปกติก็ไม่ควรใช้แต่หากสถานการณ์ไม่ปกติเพื่อความรอบคอบในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องพิจารณาเพื่อการดูแลความปลอดภัย
จริงๆก็จะเห็นว่าทุกประเทศก็มองในเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยนั่นก็คือ การที่เราจะทำอย่างไรในการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองนะคะแล้วก็ การดูแลในเรื่องของทางการเมืองให้เป็นไปอย่างสงบนะคะซึ่งในส่วนนี้เองสำหรับประเทศไทยนะคะดิฉันเองก็คงต้อง กราบเรียนว่าคงต้องขอความร่วมมือจาก ภาคประชาชนจากทุกหน่วยงานค่ะว่าเราจะร่วมกันอย่างไรในการที่จะทำให้ทุกประเทศนั้นมีความเชื่อมั่นในประเทศไทย การที่มีการชุมนุมนั้นก็ขอให้ทำอยู่ในขอบเขตของกฎหมายแล้วก็เป็นไปอย่างสงบค่ะนะคะ